นี่คือผลลัพธ์ของ คนทำ BUG and Big List Program นะครับ ก็ จากแต่ละท่านนะครับ เครดิตบางท่านก็ติดบูโรนะครับ บางท่านก็มีหนี้บางท่านก็ขึ้นศาลบ่อยก็มีนะครับ อดีตมันแก้ไขไม่ได้ครับ แต่ถ้ามาทำ BUG ครับ นี่คือ ผลลัพธ์จากคนที่แต่ละท่านก็ เริ่มจากมอเตอร์ไซค์บางท่านก็เริ่มจาก รถ กระบะเก่าๆ บางท่านก็เริ่มจากรถมือสอง บางท่านก็ไม่มีรถเลยนะครับ แล้วมาสร้างธุรกิจร่วมมือร่วมทีม ร่วมใจกันสร้างเครือข่ายนะครับ ตามแผนการตลาดของ BUG ด้วยระบบ Big List Program นะครับ ถ้าท่านไหน ตั้งใจหรือมุ่งมั่น พร้อมที่จะรวยนะครับ ธุรกิจนี้ชัดเจนมากครับ นะนำทัพโดย Silver Gold Crown Platinum จนถึงระดับเพชร นะด้วยระบบ Big List Program นะด้วยท่าน CEO ที่ออกแบบแผนการตลาดมาให้ทุกท่านรวยด้วย ระบบที่ยอดเยี่ยมของท่าน MD อำนาจภาษาท่าน EC นะครับธุรกิจนี้ไม่ต้องสงสัยครับ ถ้าใครยังสงสัยอยู่ เสียดายโอกาสที่จะรวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจ ครับใครพร้อมจะรวยก็ลุยด้วยกันนะครับ รถเหล่านี้เป็นผลลัพธ์ ที่ทีมงานได้จากการทำธุรกิจ โดยใช้เวลาว่างๆ ไม่รบกวนงานประจำไม่มีความเสี่ยง และก็ไม่ผิดกฎหมาย นะครับ นี่คือธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะครับ สามารถจับต้องความสำเร็จได้ นะครับ เป็นธุรกิจที่ไม่ได้หลอกลวงนะครับ มีการลงทุน ตั้งแต่58 บาทโครงสร้างเล็กๆ โครงสร้างถัดไปก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาท แล้วแต่เราเลือกครับ โครงสร้างใหญ่สุดก็ลงทุนไม่กี่บาทครับ ก็มี10กว่าโครงสร้างนะตามหลักการของเครือข่ายเลย ครับถ้าใครพร้อมรวยและเอาจริง นี่คือธุรกิจที่จะพาท่านไปสู่ฝันนะครับ ไม่เกิน ภายในปี2ปีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านมา รวยด้วยกันแล้วก็เร่งมือนะครับเร่งสร้างผู้นำครับ ถ้าตั้งใจนะครับ ภายในสิ้นปี 2565 ท่านไม่มีหนี้ มีรถมีบ้าน มีอิสรภาพจากเจ้าหนี้เจ้านายนะครับ และมีความสุขในการใช้ชีวิต นะครับ ถ้าไม่รวยภายในปี 2 ปีนี้เราไม่มีโอกาสแล้วครับ ตัดสินใจครับ ถ้าใครพร้อมจะรวยก็ มาลุยด้วยกันนะครับ2 เดือนนี้เราจะลุยต่อนะครับ สร้างผู้นำเต็มกำลังนำคนเข้างานบอสนะครับ และภายใน เวลาที่เหลือครับ อีก 6 เดือนใน ต้นปีหน้าเราจะสร้าง Silver เต็มกำลังครับ และปี 2565 นะครับ เราจะพาทุกท่านไม่มีหนี้มีรถมีบ้านและมีอิสรภาพ ขอทุกท่านร่ำรวยนะครับ รวยๆครับลุยด้วยกันครับ BUG คือคำตอบครับ รวยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับ